หนึ่งเริ่ม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังชมสยามสิงห์บุรีนิวในขณะนี้ วันนี้ทีมงานของสยามสิงห์บุรีนิวนำท่านมาอยู่ที่หมู่ที่ 10 ตำบลประสุขอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ป้ายที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือโครงการฟื้นฟูสร้างพื้นฐานที่ประสบอุทกภัยประจำปี 2555 แต่พื้นที่นี้น้ำไม่ได้ท่วมเลยสอบถามชาวบ้านแล้วก็โครงการถนนลูกรัง ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ เป็นงบประมาณถึง 744,500 บาท ทางทีมงานสอบถามแล้วว่าถนนลูกรังเส้นนี้ยาวไม่เกิน 2 กิโลเมตรกว่าๆไม่เกิน 2 กิโลกว่าๆถนนลูกรังที่ท่านเห็นนี้ ก็ลงไม่ถึง 3 เซนปกติต้องลงถึง 10 เซน ที่ลงไปแค่เพียงแค่ลูกรังโรยไปเฉยๆพอลูกรังโรยไปแล้วก็ใช้รถไถปาดตามไป ซึ่งได้ไม่ถึง 3 เซนด้วยซ้ำไป ปกติต้องลงถึง 10 เซนด้วยงบประมาณถึง 700,000 กว่าบาท 744,500 บาท ได้แค่นี้เองเหรอครับ ด้วยงบ 700,000 ทำได้แค่นี้เองเหรอเสียดายเงินที่เป็นภาษีของประชาชนที่ถูกกอบโกยโดย จากพวกเห็นแก่ได้ ก็ฝากถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบลงมาตรวจสอบหน่อยเถอะครับ